สวัสดีครับ ผมนาย Krittin Teachasirinarea ครับ เลขที่นักศึกษา 6820015 ครับ สาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการเขียน Circle Tool นะครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้เข้ามาอยู่ในหน้า SolidWorks นะครับผม ผมก็จะขอเริ่มในการสเก็ตก่อนนะครับ ก็จะเลือกไปที่ Front Plane นะครับผม ตอนนี้ผมจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม จัตุรัสก่อนนะครับ โอเค กดไปที่ Control นะครับ Control เพื่อทำให้สามเหลี่ยม ทั้งสามด้านนี้นะครับ มีขนาดเท่ากัน โอเค ตอนนี้ผมเลือกครบทั้ง3เส้นแล้วนะครับ สังเกตได้จาก ตรง select entity นะครับ ผมมีลาย1ลาย2และลาย3นะครับ ตัวนี้ก็คือผมจะเลือก3ลายนะ ไปที่ equal ครับ เพื่อทำให้ทุกอย่างเท่ากัน โอเคครับ คราวนี้ก็ปรับขนาด ผมจะขอปรับขนาดเป็น 40 นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็คุมทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็ปรับเป็น for construction นะครับ แบบเส้นปะด้านล่างนะครับ คราวนี้มาที่วงกลมครับผม ผมจะทำวงกลมทั้งหมด3วงนะครับ โอเคครับผม ผมขอปิด สีของวงกลมก่อนนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะเหลือแค่วงกลมด้านนอก แล้วก็2วงกลมเล็กด้านในนะ ผมจะเปลี่ยนจากการใช้ Circle ปกตินะครับ เป็นแบบ Perimeter Circle นะครับ ระหว่าง Circle ปกติกับ Perimeter Circle เนี่ยจะมีความแตกต่างกัน ที่การใช้งานครับผม โดยที่ Circle เนี่ยจะมีแค่2จังหวะในการ ลากนะครับ เพื่อที่จะสร้างวงกลมขึ้นมา ก็คือ 1 กดตรงนี้แล้วก็ลากมา แล้วกดอีกครั้งหนึ่ง 2 แค่นี้ครับผม แต่ส่วน perimeter เนี่ย เราใช้ทั้งหมดประมาณ3จังหวะนะครับ เพื่อลากวงกลมไปทั้งหมด3จุดนะครับ เริ่มจาก ตรงนี้ครับ กดคลิก 1 โอเค ตรงนี้ผมได้ จุดที่1มาแล้ว ลากไปจุด2 2 3โอเคครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมทั้งหมดจุด3จุด1 2 3แล้วเวลาลากนะครับ แนะนำให้ ลากออกมาจากนอกเส้นนะครับ เพราะถ้าหากคุณลากเข้าไปในเส้นเนี่ย มันทำให้ตัว parameter circle นะครับ เกิดอาการ งงได้ครับว่าเราต้องการแบบว่าจับเส้นไหนแน่เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ผมกด3จุดแล้วนะแต่มันกลับลากตรงนี้ เห็นไหมพอเราเข้ามานี้มันก็จะจับตรงเส้นด้านในสุดครับผม โอเค ทำเหมือนเดิมนะครับ1 2โอเคครับขออภัยอันนี้ผมลากเข้ามาในเส้นด้านใน1 2 3โอเคครับ ประมาณนี้ โอเค คราวนี้ผมมาทำเส้นวงกลมเล็กด้านในนะครับผม2จุด เริ่มจากจุดเล็กก่อนก็ได้ครับ นี้1 2 3โอเคครับ คราวนี้เส้นสุดท้ายก็จะเป็นวงประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้จากแกนสามเหลี่ยมนี้ครับที่ผมวาดไปเป็นเส้นร่าง1 2 3โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ Circle Tool นะครับผมหรือว่าเป็นการวาดเส้นราววงกลมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับการนำเสนอการวาดเส้น Circle Tool ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ